เออเนาะคือกะวิ่งผู้ละอันผู้ละอันนู่นล่ะ
นั่นมีปลาเค็ง
เออมี ได้บ่แม่
ได้ละได้ละปลายัง
โอ้มันมันมาได้ได
เออแม่นอยู่ดอกปลาเค็งน่ะ มันลงท้องร่องเนี่ย เนี่ยมันมุดขึ้นมาเนี่ยมันมาเนี่ยรวดอ่ะ
เอางี้ไปได้น่ะ
กับสีเลี้ยวนี่ละ
เลี้ยวแม่ล่ะ
เออมันน้ำผุดขึ้น
เออหน้ามันผุดขึ้นจากท่อ นั่นนั่นนั่นเบิ่ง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 อันนั้นเอาพุ่นละปูน ปูนเพิ่นเอาอยู่พุ่นน่ะ
เฮ้ยได้อีหลีโอ้มันเป็นปลากวาแล้วน่ะ เอาเอาเอาหาหา
ฮะฮะฮะ
ไปยืนเบิ้งน้ำร้อนน่ะ
ไปยังมา เออมันขึ้นไหมหรือ
ได้ละปลายังน่ะ
อืด
เฮ้ย
มันอยู่น้ำเนี่ยเอามันขึ้นจากท่อไงบัดนี้ท่ออันนี้แห้ง
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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  นั่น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 
เพียเพียเพีย
พอเจียวพอเจียว
ตัวนี้หน่อยเอาโอ้ยร้องว่องกันเนาะ
พอเจียว
นี่น้ำยาเนี่ยเอา
แม่นึกว่านั่นสกัดขวดเดี๋ยวอยู่นี่ละ
เอา
อืม
คือว่าดีแท้
ปลาดุกเด้อ
มันขึ้นมันขึ้นนี่มันก็ยิ่งเข่าหญ้าโลดแล้วนะ
เข้าเนี้ย
มันหมดแล้วมันก็ดีนั่นก็ยัง
มันมอนเออ มนก็ยังเห็นน้ำยาเนาะ
โอ้ได้พอเจียวบุญแล้วนะ
โอ้กระเจียวละเนาะ
แจงรถละน่ะได้ทองโตนั่น
เออ
เจ้าบุดเจ้าบุด
เอาปลาขึ้นแล้วว่าดิเนาะ